ถ้าเราปล่อยให้ยูริกสูงจะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงจริงหรือครับ การที่เราปล่อยให้ยูริกสูงมีแนวโน้มคุณจะเกิดความดันโลหิตสูงขึ้นตามมา มีงานวิจัยอยู่ 2 งาน งานวิจัยที่ 1 เป็นงานการทดลองในหนู เขาเอาหนูมาทำให้มียูริกสูง ผลที่ตามมาก็คือว่าหนูเหล่านี้เกิดเป็นความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นมา ส่วนงานที่ 2 เป็นการดูความสัมพันธ์ในคน พบว่าคนที่มีความดันโลหิตสูงจะมีความสัมพันธ์กับการมียูริกที่สูง โดยจะยิ่งมีความสัมพันธ์มากในคนอายุน้อย ส่วนในคนอายุเยอะๆความสัมพันธ์จะลดลง ในคนอายุเยอะๆเนี่ยพบว่าประมาณ 25-60% ของคนกลุ่มเนี้ยจะมีภาวะยูริกที่สูง แต่ถ้าเราดูในกลุ่มที่เกิดความดันโลหิตสูงตั้งแต่อายุยังน้อย พบว่า 90% ของคนกลุ่มนี้มียูริกสูง แล้วพอเรารักษายูริกเขาได้ดี ควบคุมระดับกรดยูริกได้ดี ลดกรดยูริกได้ดี พบว่าทำให้ความดันของคนกลุ่มนี้ดีขึ้นด้วย ยูริกที่สูงมีความสัมพันธ์กับการเกิดความดันโลหิตสูง เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ยูริกสูงนานๆ โดยที่ไม่ได้ดูแลนะครับผม